สวัสดีนะครับ วันนี้แพดไฟฟ้าของเข้ามาส่งใหม่นะครับ มาเลยอย่างละยี่สิบเลยนะครับ เอช เอ็กเอ็ม เอช ดี พี สอง ไม่ว่าจะสีดำหรือสีขาวนะครับ มามายี่สิบ เอวาต้ามายี่สิบ แล้วก็มีกระเป๋าด้วยกระเป๋าใส่ดูนะครับ ใบใหญ่ ใบใหญ่กระเป๋านี่ใส่ได้หมดเลยยันยันกระเดื่องเลยนะครับ ใส่ได้ทุกอย่างครบหมดเลย ลูกค้าสนใจสอบถามได้นะครับ พี่วางเทิร์นกันเลย ไม่ต้องไม่ต้องชิดติดอันนั้นนะครับ เดี๋ยวปูนมันเป็นรอย